กราบ
โอ้ยโอ้ชนกันเลย
ตามคนหน้าครับผู้การคมครับ
เออ
โอ้มือไม่ถูก พ่อไม่ได้ดินมันยุบ พอแล้ว หมุนรอบตัวเอง
ดูช่วงห่างแต่ละคู่ด้วยนะครับ
ข้างในมันจะบานได้เท่านี้หรือเวทีอะ
พี่อ้นขยับไปอีก มันกว้างไปละ อยู่ข้างนอกพอดีอ่ะ
เอยวงออกนอกครับ เอยวงออกนอกครับ
ออกนอก เร็วลง
เวทีสั้นมากเลย
ตามคนหน้าครับ ตามคนหน้าครับ
นี้ไม่เป็นไร
แขนสูงนิดนึงครับ ผู้หญิงอ่ะ
ตามอัดเลยทุกอย่างเลย
ผู้หญิงผู้ชายเลยกางแขนออกนิดนึง
ผู้การป้องไวนิดนึงครับ
เดินหรือไง
ช้า
เดี๋ยวค่อยป้องบนเวทีดินมันเล็กมันยุบมันต้อง
บีบนิดนึงครับ บีบเข้านิดนึงครับ บีบเข้านิดนึงครับ
แคปเข้าไว้
บีบเข้าครับ บีบเข้าครับ
ดูช่วงห่างแต่ละคู่ด้วยดิครับ มันปี้ตูดกันแล้ว ถ้าเดินมาช้า
นี่แหละประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเวทีเราเล็ก
ประมาณนี้แหละกำลังดี
ผู้การมิ้มนำหน้าหน่อยนึง
ปัดไข่แล้วเนี่ย
แปลเลยครับ แปลเลยครับ แปลเลย
แปรแถวเป็นตัววี
ตำแหน่งครับ พี่อัดช้า
แคบๆเข้ามาหน่อยเวทีมันไม่กว้างอย่างขนาดนี้หรอก
บีบชิดครับ บีบชิดครับ เนี่ยพอมาเอ่ยปุ๊บชิดรอเลย มาแล้ว
ยิ้มด้วยนะ เวลาลำอ่ะ อย่าหน้าเหงานะ
เฮ้ย ใจเย็นดิ
โยกหน่อยครับพี่ มียุงนะเนี่ย
เฮ้ยเหมียวว่าผิดแล้ว
มียุงเลย
แกจะมาชนอะไรฉันล่ะ
อ้าวพอ
ผล
อุ้ยแทบจะ
เออ
ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ถูกแล้วนะ
เทพอะเดินผิด ใช่
ฉันดูทางนู้น
ผู้การต้องออก
ไม่ใช่ฉันน่ะอยู่ข้างซ้ายของมันอะ
ริมนะครับตะกี้นี้ออกผิดผู้ชายผู้ชายผู้การผู้ชาย ผู้การต้องออกริมนี้เพราะว่าตะกี้นี้ผู้ชายกับผู้ชายชนกัน
อ๋อผมต้องข้างใช่ไหม
เออ
ใช่ ยิ้มแย้มหน่อย
ยิ้มนะคะ
ทำหน้าให้มันสนุกอ่ะ
ทำหน้าอย่า
โอ้
บังคับมา
ปรับแถววี
พี่ออกมานี่พี่
ไปคู่กัน
ตัววีไม่ใช่เหรอ
ตัววี
ตัววี
น้อยจริง น้อยจริง
ผู้การเทพไม่พร้อมครับ
เออเดี๋ยวก็พร้อมมันไม่เนี่ยขึ้นมาติพี่เทพ
คู่หลังอะต้องออกไปทางโน้นอีกคู่พี่
ขึ้นตรงระหว่าง
คู่พี่หนุ่มอะ
ขึ้นบางบนอีกพร้อมกัน
มันไม่เป็นวีอะปีกวี
มันจะวีได้ไหมล่ะ
แต่จริงๆมันไม่น่าเป็นวี
จริงๆแล้วคู่พี่ปุ้ยกับคู่พี่เพชรอะต้องมองคู่หน้า มันจะได้มาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ มันเป็นงี้
จริงๆถ้ามันวีไม่ได้ก็เป็นแถวตอนลึกไปเลยพี่
มันวีไม่ได้
แบบไม่ได้เดี๋ยวงง
เพราะสภาพมันเหมือนแถวตอนลึกมากสามคู่หลัง
เออจริงๆคู่พี่หนุ่มกับคู่ผู้การอะคู่ผู้การบิดาขยับมาให้ตรงกับผู้การเหมียวอะ
ยังจำได้เลยเนี่ย
ผู้การบิดาอย่ามาอย่างนี้หน่อยอย่ามางี้อย่ามางี้อย่ามาทางผู้การเทพนี่ ผู้การอย่ามาทางผู้การเทพนี่
จบแล
แบบเงี้ย้
ว โพสยิ้มมองหน้ากัน
เห็นไหม
หนึ่งสองสาม เดินตามครับเดินตามครับเดินตามครับเดินตามเลยครับ เดินตามเลยครับ